ห้า สิ่งที่ผู้ชายชอบและอยากจะบอกให้สาวๆทำเวลาทำกิจกรรมมีอะไรกันบ้าง สาวๆก็ลองมาฟังคลิปของพี่แอนกันดูนะคะ ข้อหนึ่ง อย่าเอาแต่ก้มหน้าก้มตา เงยหน้ามามองผมบ้างก็ได้ สอง ส่งเสียงครางเบาๆให้ผมได้ยินบ้างก็ได้นะ สาม เริ่มก่อนจูบก่อนก็ได้เพราะผมชอบ ข้อสี่ ส่ายสะโพกโยกย้ายบั้นท้ายได้ไม่ต้องยั้ง ส่วนข้อห้า ลองขมิบดู เพราะมันจะทั้งฟิตและเสียวมาก ตัวช่วยของพี่แอนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายผู้หญิง และสามารถทำให้น้องสาวกลับมาฟิตและเฟิร์มเหมือนสาว สิบสี่ อีกครั้ง สาวๆของพี่แอนก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ